สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้า นะคะ วันนี้ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าถ้า สนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ไอ ดี ไลน์เกษรพระเครื่องค่ะ นะคะ ไอ ดี ไลน์เกษรขีดหนึ่งเก้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เฟซบุ๊กเกษรม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่ง วันนี้เราจะเสนอนะคะ จะนำเสนอ เป็นพระสมเด็จ นะคะ จรัสมีค่ะ วัดธรรมศรี นะคะ เนี่ยค่ะ จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ คุณลูกค้า นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ขอบนะคะ หน้า ก้นค่ะ ด้านหลังนะคะ จะมียัน เนี่ยค่ะ จะมียันนะคะ นี่ค่ะ พระสมเด็จนะคะ คุณลูกค้า สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่สองจะเป็น หลวงพ่อเงิน เนี่ยค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลัง ก้น นี่นะคะ คุณลูกค้าหลวงพ่อเงิน สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ คุณลูกค้า เหรียญที่สามจะเป็น พระหลวงพ่อพระพุทธินราช นะคะ เสาห้า ปีสองห้าหนึ่งหกค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ออกนะคะ พิษณุโลกวัดใหญ่นี่เอง นะคะ พิษณุโลกค่ะ เหรียญที่สี่นะคะ จะเป็นหลวงพ่อ กันนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบนะคะ ด้านหลังจะมี ยัน นะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่ห้าจะเป็น หลวงพ่อคูณนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงพ่อคูณ รุ่นถุงเงินสร้างปีสองห้าสามหกพิธีใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นถุงเงินนะคะ หลวงพ่อคูณ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า วันนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ อย่าลืม ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ไอ ดี ไลน์ เกสรขีดหนึ่งเก้าค่ะ Facebook เกสรม่วงมั่งมีนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ คุณลูกค้า ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ